สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับวันนี้อยู่ที่ Honda นัดพบบางใหญ่สำนักงานใหญ่นะครับตรงนี้เองนะฮะตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับอันนี้คือห้างเวสเกตแล้วก็ติดกับ BB Market นะครับใครที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่หน้าร้านได้เลยนะครับหรือเข้าไปที่นัดพบบางใหญ่ได้ทุกสาขานะครับมีหลายสาขามากนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับอยู่จังหวัดนนท์บางใหญ่บางบัวทองนะฮะเข้ามาดูได้นะตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนี่เองหรือนะครับ add ไลน์ผมมาก็ได้ฮะช่องทางการติดต่อนะครับ ID Line เบอร์โทรศัพท์หรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ add ไลน์มานะฮะสนใจรุ่นไหนเดี๋ยวส่งตารางราคาให้วันนี้ผมมีรถ2รุ่นนะฮะอยากจะมาพูดคุยและแนะนำกันหน่อยนะครับก็คือเจ้าตัว CL300 นะฮะก็เป็นรถ Scrambler นะครับที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งออกมานานแล้วแหละก็คือตัว Rebel 300 เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะฮะจะ จริงๆออกมานานมากนะครับแต่ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับคือเป็นตัวใหม่ล่าสุดแหละนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยเห็นขี่ในท้องตลาดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นรถอีกสไตล์หนึ่งเป็นรถสไตล์ bubble นะก็พูดง่ายๆคือเป็นรถขับขี่สบาย chopper อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> จะเล่าสู่กันฟังว่ารถ2ตัวนี้นะครับเป็นสเปคเครื่องยนต์เนี่ยก็คือตัวเดียวกันเลยนะครับเรามาดูใกล้ๆนะครับตัวที่เป็น CL300 ตัวนี้ผมที่เอามาคือเป็นตัวชุดแต่งนะครับมันเป็นตัวชุดแต่งนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูตัวจริงที่เป็นตัว standard ที่ยังไม่ใส่ชุดแต่งนะครับเข้ามาดูได้ที่นัดพบบางใหญ่ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะเรื่องของสเปคเครื่องยนต์เรามาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะครับผมอาจจะถ่ายมุมนี้ดีกว่านะฮะ CC ของตัวรถเนี่ยมันเป็น300 cc ก็จริงนะฮะถ้าเกิดว่าเป็น cc จริงๆเลยเนี่ยจะอยู่ที่286 cc นะครับแต่เราก็เรียกว่า300 cc เนาะทั้ง2ตัวเลยนะครับกระบอกสูบระยะชักเนี่ยจริงๆสเปคเดียวกันเพราะว่าใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับกระบอกสูบจะอยู่ที่76มิลนะครับระยะชักอยู่ที่ 63.1 มิลนะครับเท่ากันทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Rebel หรือว่า CL300 ครับระบบเกียร์นะครับตัวนี้ก็คือเป็นเกียร์6 speed นะครับทั้งคู่เป็นเกียร์6 speed เหมือนกันนะฮะระบบระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ความต่างเนี่ย มันจะต่างเงี้ยโอเคในเรื่องของรูปทรงหน้าตาเนี่ยมันจะมีความต่างแต่อุปกรณ์หรือว่าเรื่องของไฟหน้าอะไรต่างๆนะมันเหมือนกันนะครับแต่รูปทรงหน้าตานะครับถ้าเกิดว่ามองไกลๆเนี่ยมันจะเป็นรถขับขี่คนละสไตล์กันนะครับก็ต้องแจ้งแบบนี้นะครับเอา ช่วงนะช่วงห่างจากพื้นถึงใต้ท้องดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว Rebel เนี่ยนะครับห่างจากพื้นถึงใต้ท้องมันจะเป็นรถเตี้ยๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถขับสบายนะจะอยู่ที่149มิลถ้าเกิดว่าเป็น CL นะฮะอยู่ที่286มิลนั่นหมายถึงว่า CL จะสูงกว่ามาก นะครับCL จะสูงกว่ามากเพราะว่ามันเป็นรถสไตล์สูงๆนะเพราะว่าขอบล้อก็มีความต่างกันอยู่แล้วนะครับ Rebel จะเป็นขอบล้อนะครับ คือมันเล็กกว่านะฮะก็ต้องแจ้งแบบนี้นะครับ ระยะห่างจากพื้นถึงเบาะนะครับถ้าเป็นของ Rebel เนี่ยจะอยู่ที่690 มิลถ้าเกิดว่าเป็นตัว CL จะอยู่ที่790 มิลนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวที่เป็น CL เนี่ยนะครับมันก็จะสูงกว่านะครับมันเป็นรถสไตล์แบบลุยๆหน่อยนะครับถังน้ำมันนะครับก็ต้องแจ้งว่า ต่างกันแค่นิดเดียวนะรูปทรงเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามองด้วยสายตาเนี่ยของ Rebel เนี่ยมันจะดูเหมือนถังใหญ่ๆกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูจาก CL เนี่ยใช่ไหม CL ถังจุได้เยอะกว่านะครับจะต่างกันนิดเดียวของ Rebel นะครับถังจุได้ 11.2 ลิตรนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว CL นะครับถังจุได้ 12 ลิตรนั่นเองนะครับก็ รองรับเรื่องของน้ำมันนะฮะแก๊สโซฮอล์ 9195 E20 ได้นะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับของตัว Rebel เนี่ยแล้วก็ของ CL เชื่อไหมฮะรูปร่างหน้าตารูปทรงอะไรต่างๆนะครับ น้ำหนักเท่ากัน นะฮะ170 กิโลกรัมเท่ากันนะครับ น้ำหนักเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ ฐานล้อนะครับล้อหน้าล้อหลังนะครับถ้าเกิดเป็นของ Rebel เนี่ยจะอยู่ที่ 1,490 มิลลิเมตรนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ CL จะอยู่ที่ 1,484 มิลลิเมตรต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะทีนี้เราจะมาดูว่าสิ่งที่เหมือนกันนะฮะและสิ่งที่แตกต่างนะครับถ้าเกิดว่าเราดูจากด้านหน้านะฮะของ Rebel เนี่ย ดูจากด้านหน้าของ Rebel สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเรื่องของไฟหน้าครับ เห็นไหมฮะ ไฟหน้าเหมือนกันเลยนะครับ ดูของ CL ครับเหมือนกันแต่นี่คือมันใส่ชุดแต่งมาจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่คือเหมือนกันเลยนะครับ รูปทรงแฮนด์อะไรต่างๆ ของตัว CL เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ยกสูงแฮนด์บาร์แบบนั้นแต่อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์กว้างหน่อยของ Rebel นะครับนั่งก็จะเหมือน chopper ขับสบายๆหน่อยนะครับเพราะมันเป็นรถเตี้ยๆนะฮะแฮนด์ก็จะสูงกว่านะครับก็จะเป็นสายหล่อว่างั้นเถอะถ้าเกิดว่าเป็นตัว CL ก็จะเป็นสายลุยหน่อยนะเป็นสไตล์รถสไตล์ Scrambler นะรถสายลุยนะครับก็จะเป็นแบบนั้นนะครับล้อก็จะมีความต่างนะฮะของตัว Rebel ล้อก็จะใหญ่กว่านะผมไม่ระบุสเปคแล้วกันนะครับแต่ก็โอเคมันมองด้วยสายตาคือมันใหญ่กว่าเรื่องของความอ้วนนะครับแต่เกิดว่าเรื่องของตัว ความสูงความกว้างของตัวล้อเองเนี่ย CL ก็ จะกว้างกว่าใหญ่กว่าแต่ก็จะดูผอมๆหน่อย <laughs> อธิบายแบบนี้แล้วกันนะดูจากมุมล้อนี้นะครับ เรื่องของโช้คนะของตัว CL นะครับก็จะได้ของยางกันฝุ่นมาให้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ Rebel ก็จะเป็นล้นๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใส่ยางกันฝุ่นแล้วสวยนะใส่ด้วยกันได้ผมมองว่าแบบใส่ด้วยกันนะดูดีด้วยนะครับสามารถเบิกมาใส่ได้เลยนะครับ ตัวนั้นเป็นตัวแต่งไงนะครับก็อาจจะมีของแต่งเรื่องของเด็กท้ายเบาะนะฮะแล้วก็ การ์ดหม้อน้ำแล้วก็เรื่องของการล้มนะครับก็จะมีความต่างแต่เชื่อไหมครับว่ารถ2รุ่นนี้นะครับ มันเปลี่ยนเฉพาะถังน้ำมันเนี่ยก็ได้รถอีกสีหนึ่งแล้วนะ <laughs> แต่เรื่องของราคานะครับผมใส่ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับไปดูสีได้ดูราคาได้นะจะเป็นเงินสดเงินผ่อนดูนะครับในตารางราคาได้เลยเดี๋ยวใส่ให้แล้วกันนะครับ Rebel เนี่ยจะมีทั้งหมด3สีก็คือสีดำคันนี้แล้วก็สีเทาสีน้ำเงินเปลี่ยนเฉพาะถังก็คือเป็นสีนั้นได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีของรุ่นนี้ CL ก็เหมือนกันนะครับ CL มีสีอะไรบ้างฮะมีสีขาวสีเทาสีส้มซึ่งสีนี้เป็นสีเทานะครับเราเปลี่ยนเฉพาะสีถังเนี่ยก็คือได้รถอีกสีหนึ่งเลยนะครับก็สวยๆเลยนะฮะของตัว Rebel ก็จะเป็นสไตล์รถแบบ chopper นะฮะ bobber ที่เขาเรียกกันนะฮะก็เบาะ2ตอนนะฮะสวยๆของ CL ก็จะเป็นรถสายลุยเนาะรถตัวนี้ท่อก็ยกขึ้นสูงหน่อยนิดนึงนะฮะสไตล์นี้เลยนะครับเป็นระบบเบรก ABS หน้าหลังนะครับก็ต้องแจ้งแบบนี้ระบบเบรกให้มาเต็มนะครับระบบเกียร์6 สปีดเครื่องยนต์300 ซีซีเอาอยู่ฮะขับสบายนะครับใครที่สนใจจัดได้เลยนะเข้ามาดูได้ที่นัดพบบางใหญ่นะครับมีรถนะครับมีรถเลยนะฮะรับได้เลยนะครับ CL นะครับมีรถ ก็อย่างตัวนี้เท่าที่ดูนะฮะมีรถเกือบครบสีถ้าเกิดเป็น Rebel ตัวนี้เท่าที่เห็นก็คือดูในสต็อกมีสีดำนะครับรับรถได้เลยนะ ก็สวยทั้งคู่ใครชอบแบบไหนจัดได้เลยถ้าเกิดว่านั่งสบายหน่อยเรื่องของการขับขี่ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเรียกสบายผมก็มองว่าเอ้ย Rebel สบายนะครับตัวไม่สูงมากขับกับ Rebel ก็ใช้ได้นะเพราะรถไม่ได้สูงมากแต่ถ้าเกิดว่าสไตล์แบบลุยๆหน่อยนะฮะยืนขับขี่ลุยน้ำอะไรฮะนะฮะเหมือนในมิวสิกวิดีโอหรือว่าในสารคดีอะไรต่างๆเนี่ยลุยๆก็จะเป็นของตัว CL ได้นะครับ ได้เลยนะครับลุยๆได้เลย นะ ติด rack ท้ายนะครับใส่กระเป๋าอะไรต่างๆในเรื่องของการเดินทางสายลุย CL ตอบโจทย์นะครับ ขับหล่อๆหน่อยนะฮะโชว์สาวหน่อย Rebel ใช้ได้ <laughs> โอเคนะฮะใครสนใจนะครับตารางราคาใต้คลิปผมใส่ให้แล้วกันนะครับสนใจ add ไลน์มาได้เลยในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเข้ามาดูรถจริงได้ที่นัดพบบางใหญ่นะครับตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนี่เองนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ